เออ
รถ
คือมันก็สมราคานะครับ สมสมรรถนะของมัน ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับท่านนะครับ ราคาประมาณนี้เราชอบรถประมาณนี้ sport roadster เนี่ย จัดสิครับนะครับนะ ย้ำถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาของท่าน แต่ของผมน่าจะมีปัญหาอยู่ก็ต้องไปขัดถ้วยอยู่นานพอสมควรแต่จะซื้อรถประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอย่างว่าละฮะ นานาจิตตังชอบ แล้วก็ปัจจัยถึงก็จัดครับ สมราคาแน่นอนเพราะมันเนี่ยครับหนึ่งสองสามมันแบบมันมันพร้อมพาท่านละโลจี้คันหน้าได้แบบ ไม่ ไม่มีอะไรจะเอ่ยนะครับนะ การดึงของมันเนี่ยห้าร้อยนิวตันเมตรเนี่ยกระชากท่านหลังติดเบาะแน่ๆ แต่กดหนักระวังนิดนึงนะครับ พร้อมโยกย้ายสายสะโพกเหมือนกันนะ
ใช่
ระวังนิดนึงนะครับนะ
ก็ มีประสบการณ์ก็ต้องสูงนิดนึงควบคุมรถนะครับ
คือคือการควบคุมรถกับความพร้อมเนี่ยเฮ้ยมันต้องต้อง นิดนึงนะครับ
ใช่ใช่ อย่าที่สำคัญอย่าอย่าเชื่อคนนั่งข้างที่มายุ
คือคือ
มากว่าซิ่งเลยค่ะซิ่งเลยค่ะ
เอ่อคือถ้าคนนั่งข้างเป็นสุภาพสตรีเนาะแล้วก็บิ้วท่าน ซิ่งเลยค่ะซิ่งเลยค่ะ
อ่า
ก็ซิ่งได้ครับ แต่ต้องประมาณว่า
ต้องอ่า
ท่านคุมรถได้ขนาดไหนด้วย
ใช่ใช่
โอ้รถมันแรงจริงๆสามร้อยสี่สิบม้าเนี่ยนะครับนะ
ใช่
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยรถทัวร์เครื่องหลังเนี่ยมันยังสองร้อยแปดสิบม้ามั่งสามร้อยยี่สิบม้ามั่ง สามร้อยหกสิบม้ามั่ง
อ่า
อันนั้นรถทัวร์สิบตันนะครับ นี่มันรถตันเดียว
ใช่
<laughs> แล้วมันขนาดไหนท่านคิดเอาสิฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ๋อมันแรงนะครับ แรงจริงๆก็
สรุปก็คืออย่าอย่า
อย่าประมาท
อย่าเชื่อแรงยุจากคนข้างๆ
อืม อืมฮะ
นะครับ
เชื่อได้แต่ว่าประเมินความสามารถในการควบคุมด้วยความพร้อมด้วยหรือสภาพหนทางด้วยบางทีเนี่ยมันมัน
ประเมินด้วย
คือแรงเป็นไฟละลายแค่เธอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
โอ้ตายเลย
ในในหนังฮะหนังตอนปีสามแปดสามเก้าถ้าจำไม่ผิดชอบมากเลยตอนนั้นหนังไทยนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่จะซิ่งเลยค่ะซิ่งเลยค่ะก็ไปค่ะแต่ก็ระวังนิดนึงเพราะรถแรงค่ะแรงมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะยิ่งถ้าท่านกดโหมดสปอร์ตเนี่ย
เออ ระวังนิดนึง
ดูท่าจะซิ่งสาแก่ใจมากคือแบบ เออรถมันแรงอ่ะนะครับคือก็เลยต้องบอกไว้ก่อนว่า
เออ
เออมันก็ต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาทเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยเอาหน่อยมาอู้สวยจังเลยซิ่งเลยค่ะซิ่งเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบนะครับนะก็นะครับก็
โอเคโอเค โอเค โอเค
เราเราเออใช้คำว่าอะไรดีแลกเปลี่ยนกันกับเป็น คลิปไลฟ์สไตล์นะครับประกอบการเปิดตัว Extreme Caravan กับสไตล์หัวหินออนแอร์นะครับฉบับเพิ่มความหลากหลายในการนำเสนอผมนะครับหมอเป้แล้วก็พี่ยนต์เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ โอเค ครับผมครับซิกเลยค่ะซิกเลยค่ะ
เอาแล้ว รถไรไม่รู้ แรงเป็นบ้าเลย <laughs> บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ z4 หรือ z4 นะครับ ตัวท็อปปัจจุบันก็คือ เอ็ม สี่สิบ ไอ นะครับ เบนซินเทอร์โบ สาม ลิตร สามร้อยสี่สิบ ม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร ออโต้ แปด สปีดนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง บอกได้แค่ แรงเร้าใจ ขับสนุก สมสมรรถนะ ราคาก็สมสมรรถนะเหมือนกัน อยากรู้ก็ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหานะครับ ต้องจัดแล้วก็ลองเอง คำเตือนโคตรแรง พร้อมดิ้นอยู่แล้ว คุมให้อยู่นะครับนะ ขับขี่ด้วยความไม่ประมาทครับ และที่นี่ก็คือ อ่าวฉลองนะครับ อ่าอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ที่ท่านดูสิฮะ สักลำไหมฮะ เออ อะไรอย่างนี้นะครับ
อันก็คือ
เดี๋ยวติดตามชมได้นะครับ คลิปทั้งรีวิวไลฟ์สไตล์ รีวิวสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็รีวิวรถของสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะครับ โดยความอนุเคราะห์ของพี่เจ้าของรถทั้งหมดทั้งปวงนี้เดี๋ยวติดตามชมได้ในสไตล์หัวหินออนแอร์ in collaboration with Extreme Caravan และนกฮูก Thailand O Off-Road Thailand ครับผม